กาแฟดำที่เราได้ยินชื่อแตกต่างกัน อเมริกาโน่เย็น Long Black Black Coffee มีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากอเมริกาโน่เย็นค่ะ กาแฟ 2 ช็อต น้ำกาแฟ 3 ออนซ์ค่ะ เราได้น้ำกาแฟมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปในแก้วเลยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรไม่หวานเลยนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปด้านบนค่ะ อันนี้เราก็จะเรียกว่าอเมริกาโน่เย็นค่ะ ต่อมาก็จะเป็น Long Black ค่ะ Long Black ก็ใช้กาแฟ 2 ช็อต น้ำกาแฟ 3 ออนซ์เหมือนเดิมค่ะ เพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ แล้วเราก็มา top กาแฟด้านบนค่ะ นี่เราก็จะเรียกว่า Long Black นะคะ รสชาติจะคล้ายๆกับอเมริกาโน่เย็นเลยค่ะ แบบที่ 3 Black Coffee ค่ะ กาแฟ 2 ช็อต น้ำกาแฟ 6 ออนซ์เลยค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ อุ้ย มีน้ำหกกันบ้างเนาะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ เราก็จะดึงน้ำกาแฟมาทั้งหมดค่ะ 6 ออนซ์เลยค่ะ โดยที่เราไม่ผสมน้ำเปล่าแล้วนะคะ แบบนี้เราก็จะเรียกว่า Black Coffee นะคะ เป็นแบบที่หลายๆคนค่ะ แยกไม่ออกเลยค่ะว่าแตกต่างจากอเมริกาโน่ยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเรียกชื่อนะคะ ทั้ง 3 แบบค่ะ เพื่อนลองทำชิมกันดูนะคะ ชอบวิธีไหนแบบไหนกันบ้างเอ่ย